อ๋อ มีให้เข้ามาข้างในนะครับ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้โหดจริง โหดจริง อือหือ สุดๆ บอส ตรงนี้ให้เข้าไปสู้กับบอสแน่เลยเพื่อนๆ ชัวร์เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าบอสแบบไหน อือหือ เดี๋ยวมาดูกัน ผมก็ไม่รู้ว่าบอสแบบไหนนะ นั่นไง โอ้โห มีสองตัว โอ้โห อือหือ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับเพื่อนๆ ผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวผมขอฮิวตัวเองก่อน ตัวนี้ใช้แต่อาวุธนะครับ ส่วนตัวนั้นใช้แต่เวทมนต์ โอ้โห อื้อหือ สุดๆเลย กดปล่อยผลึกแก้ว โอเคนะครับ อือหือ